ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะเดินทางไกล ไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ เป็นครั้งที่สองที่เราจะไปเที่ยวดอยอ่างขางกันนะครับ ไปหาความสีชมพูนะครับ ไปชมดอกซากุระญี่ปุ่นกันที่ดอยอ่างขางนะครับ
ตามเราไปนะคะ
เป็นการ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ คืนนี้เราจะ เดินทางช่วงสายๆแล้วครับ จะไปถึงเชียงใหม่ก็น่าจะช่วงเย็นแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปดอยอ่างขางนะครับ ไปชมซากุระญี่ปุ่นที่ดอยอ่างขางกันนะครับแล้วเราก็จะไปถ่าย นกที่บริเวณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ ก็ช่วยติดตามมาด้วยนะครับว่าเราจะได้นกอะไรกันบ้างนะครับ วันที่สองเราก็จะไป ดอยสันจุ๊กันเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เจอกันครับผม
เจอกันค่ะ
เราเดินทางจากจังหวัดพิจิตรผ่านจังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ พะเยา เชียงราย เลี้ยวเข้าอำเภอแม่สวย ไปอำเภอฝางของจังหวัดเชียงใหม่กันครับ มาถึงบ้านพักสีฟ้า เป็นบ้านพักที่ราคาเบาๆ พวกเรามาอำเภอฝาง เราจะพักที่บ้านพักสีฟ้านี่เป็นประจำเลยนะครับ เจ้าของบ้านพักก็ใจดีมากนะครับแนะนำนะครับ ใครมาอำเภอฝาง อย่าลืมมาพักที่บ้านพักสีฟ้ากันนะครับ เราเข้าที่พักเสร็จแล้วก็เตรียมอาบน้ำอาบท่า พักผ่อน พรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางขึ้นดอยอ่างขางกันแต่เช้ามืดเลยครับ เวลาดีตีห้าครึ่ง เราเดินทางขึ้นดอยอ่างขางกันเลยครับ ด้วยทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองสี่เก้า เขาว่าทางนี้ทางชันนะครับ เรามาถึง ลานกลางเต็นท์ ม่อนสนนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวกางเต็นท์กันเยอะนะครับ เราเลยขับเลยมาตรงฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางนะครับ บริเวณนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ แต่ สามารถชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ชมเส้นขอบฟ้าสวยๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายใน ฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางกันนะครับ ที่นี่นักท่องเที่ยวมาชม วิวมาชมพระอาทิตย์ไม่มากเท่ากับจุดม่อนสนนะครับ ม่อนสนนั้น ก็เต็นท์เต็มเลยครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีนะครับ อากาศหนาวเย็นมากนะครับ ก็ชมวิว ชมเส้นขอบฟ้ากันไปแบบยาวๆเลยนะครับ
สองคนครับผมร้อยสิบครับ ขอบคุณครับ
จากจุดชมวิวม่อนสนเราเดินทางต่อมาอีกนิดนะครับมาถึงสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ มาชมซากุระญี่ปุ่นมาชมดอกพญาเสือโคร่งกันที่นี่นะครับแล้วเราก็จะมาชมนกสวยๆกันบริเวณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางด้วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับสวนซากุระญี่ปุ่นนะครับภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางครับ ปีก่อนนะครับที่เราเคยมานะครับดอกซากุระจะเยอะกว่านี้นะครับปีนี้ดอกค่อนข้างน้อยนะครับเขาก็เริ่มออกใบแล้วนะครับแต่ก็ยังมีจุดสวยๆให้เราได้เช็คอินให้เราได้ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ มาที่นี่มีแต่ความประทับใจเสมอๆเลยครับ
ควันออกปากเลย
หนาวมากเหมือนขาดเต็มเลย
ควันออกปากเลยอ่ะ
เออ ทริปถ่ายนกเราไม่ได้ยังไม่ได้นกสักตัวนะครับตัวนี้
เฮ้ย
มาดูเหมยขาบกันคนไงทางนี้ทางนี้เหมยขาบขาวเต็มเลยนี่ นี่นี่นี่
เออนี่กิ่งนี้ก็มีอ่ะ
นี่นี่ โอ้ยหนาวมากบอกเลย
เฮ้ย
พื้นก็ขาวขนาดแล้วนี่เหมยขาบหมดแล้วนะครับ พูดก็พูดไปชัดแล้วตอนนี้เพราะว่า
ลิ้นแข็งหมดแล้ว
หนาว เฮ้ยยังไม่ได้นกสักตัวเลย มีความสุขกันมากครับเหมยขาบวันนี้ ขอนออกปากกันเลยทีเดียว
หลังจากที่เราชมดอกพญาเสือโคร่งชมดอกซากุระกันเสร็จเราก็มา ถ่ายนกเป้าหมายของเราในครั้งนี้นะครับนกปรอดเทาหัวขาวครับเขาคือเป้าหมาย My Target ของพวกเรานะครับมาที่นี่กี่ครั้งก็ต้องถ่ายพวกเขาให้ได้นะครับเขาเป็นนกที่สวยงามเป็นนกที่เราชอบมากอีกตัวหนึ่งนะครับชมภาพพวกเขากันแบบยาวๆกันเลยนะครับ เจ้านกปรอดดำกับดอกพญาเสือโคร่งกับดอกซากุระที่ดอยอ่างขางก็สวยไม่แพ้ที่ไหนๆเหมือนกันนะครับใครมาที่นี่อย่าลืมนะครับถ่ายเจ้านกปรอดดำกับดอกพญาเสือโคร่งกับดอกซากุระนะครับสวยแน่นอนครับ เจ้านกกินปีหางยาวคอสีฟ้าใครมาที่ดอยอ่างขางมาชมดอกซากุระมาชมดอกพญาเสือโคร่งรับรองต้องมีภาพพวกเขาติดไม้ติดมือกลับไปอย่างแน่นอนครับเขาเป็นนกที่เชื่องเชื่องใครมาที่นี่ต้องได้ภาพเขาแน่นอนครับ มาเที่ยวภูเขามาชมซากุระที่ดอยอ่างขางเราก็ต้องเจอพวกเขานะครับนกปรอดภูเขา เป็นนกที่เชื่องๆอีกตัวนึงนะครับถ่ายง่ายสุดๆครับมีเยอะด้วยนะครับ ตามด้วยเจ้านกแว่นตาขาวนะครับเขามากับฝูงใหญ่ มีความว่องไวนะครับถ่ายมาได้นิดหน่อยครับน่ารักเหมือนเดิมครับ นกผีเสือนะครับช่วงเช้าๆจะเจอเขานะครับเขาออกมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับเพราะมากนะครับชอบสุดๆครับ น้องทุเรียนหรือนกเขนน้อยท้องแดงเขาแวะมาให้เราได้ถ่ายรูปกันนิดหน่อยนะครับดีใจสุดๆไปเลยครับเพราะว่าเขาเป็นนกชนิดใหม่ของพวกเรานะครับชอบมากเลยครับน้องทุเรียนครับ นกนินตะวายใหญ่เจอกันได้บ่อยๆเจอกันได้หลายที่เจอกี่ทีก็ต้องเก็บภาพเข้ามาตลอดนะครับเขาเป็นนกที่มีความเท่ๆอีกตัวนึงเลยครับ นกเดินดงอกดำเขาเป็นนกชนิดใหม่ของเราอีกตัวนึงเลยครับ ดีใจสุดๆครับได้เจอพวกเขานะครับเขาน่ารักมากนะครับแล้วก็เชื่องมากเลยครับเราได้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกันมาแบบเต็มอิ่มเต็มใจเต็มคาราเบลเลยนะครับ ใครมาดอยอ่างขางอย่าลืมแวะมาทักทายน้องๆเขาด้วยนะครับเขามีความน่ารักอย่างมากๆเลยครับ ที่ดอยอ่างขางเราก็ได้เจอนกเดินดงสีคล้ำด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เขาเคยมาเที่ยวพิจิตรด้วยนะครับ เจ้าหมีเสียกระลองทองแก้มขาว เขามากินเศษอาหารบริเวณสำนักสงฆ์ดอยอ่างขางนะครับ เป็นนกที่มีความน่ารัก เป็นนกที่เราชอบอีกตัวนึงนะครับ มาเป็นฝูงแบบนี้ใจพี่ละลายไปเลยครับ อยู่กันแบบเต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มคาราเบลไปเลยครับ กระลองทองแก้มขาวหมีเสียของพวกเราครับ นกเขียวก้านตองท้องสีส้ม เราสามารถเจอเขาได้หลายๆที่ แต่เจอกี่ทีเราก็ต้องถ่ายภาพเขามาให้ได้นะครับ ครั้งนี้เขามากินเกสรดอกพญาเสือโคร่ง เป็นภาพที่เราประทับใจ เป็นภาพที่เราอยากได้ ดีใจสุดๆนะครับที่ถ่ายภาพพวกเขาได้นะครับ พวกเราชมดอกพญาเสือโคร่ง ชมดอกซากุระ ชมนกสวยๆที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง กันจนถึงช่วงบ่ายๆนะครับ เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับไปยังที่พักกันนะครับ ขากลับเราก็ลงเส้น หนึ่งสองสี่เก้า เหมือนเดิมครับ ทางนี้เป็นเส้นทางคดเคี้ยว โค้งไปโค้งมา และก็มีความชันนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก่อนมาต้องตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมกับการเดินทาง โดยเฉพาะเบรกนะครับ ขาลงจากภูเขาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างใช้เบรกเยอะเป็นอย่างมากเลยนะครับ เขาบอกว่าใครที่ผ่านเส้นทาง หนึ่งสองสี่เก้า นี้ได้ ก็เหมือนว่าสอบใบขับขี่ผ่านแล้วนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่ผมได้มาทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองสี่เก้า นี้นะครับ ก็ดีใจครับที่สามารถขับผ่านมาได้ด้วยดี ขับผ่านมาได้ด้วยความปลอดภัย ช่วงเย็นเข้าที่พักพักผ่อน พรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางขึ้นดอยสันจุกันแต่เช้ามืดเหมือนเช่นเคยครับ หกโมงเช้าได้เวลาดีเดินทางขึ้นดอยสันจุกันเลยครับ เป้าหมายแรกของเราในครั้งนี้ เจ้าไก่ฟ้าหางลายขวางครับ ตามคาดครับ เขาออกมาต้อนรับเรานะครับ แต่เจ้าตัวผู้ไม่ยอมออกมาให้เราชมเลยนะครับ มีพี่ๆนะครับเห็นว่าเขาออกโผล่หัวมาเล็กน้อยนะครับ แต่ผมไม่เห็นนะครับ แต่ได้เจอเจ้าตัวเมียสองตัวนะครับ ออกมาหากินยามเช้า ก็ดีใจนะครับ ที่อย่างน้อยเจ้าตัวผู้ไม่ออกมา ส่งเจ้าตัวเมียสองตัวมาต้อนรับ ก็ถือว่าได้พบเจอกันนะครับ เจ้าไก่ฟ้าหางลายขวางครับ ครั้งหน้าจะไปพบใหม่นะครับ เจ้าไก่ฟ้าหางลายขวางตัวผู้อย่าลืมออกมาต้อนรับกันด้วยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่นกระวังภัยแก้มสีน้ำตาลออกมาต้อนรับพวกเรานะครับ ครั้งนี้เจอพวกเขาแบบเยอะมากนะครับ เจอได้หลายที่นะครับ ดีใจสุดๆครับ เขาเป็นนกที่มีความเท่ๆ มีความน่ารักแบบในตัวของเขานะครับ เจอกี่ทีก็ต้องเก็บภาพเขามานะครับนกเขาพม่ากับน้องอุลตร้านกจับแมลงสีคราม เขาก็ออกมาต้อนรับเรานะครับ ตัวนี้น่ารักครับ เป็นนกที่เราชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ นกจับแมลงสีครามครับนกจับแมลงแถบคอสีส้ม เขามีแถบคอสีส้มเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว เจอกี่ทีก็ต้องเก็บภาพถ่ายของเขามาให้ได้ครับนกติ๊ดแก้มขาวที่เขาเคยชื่อนกติ๊ดใหญ่ นกติ๊ดหลังสีไพร แต่ปัจจุบันน่าจะชื่อนกติ๊ดแก้มขาวนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เขาตัวนี้มีความน่ารักเช่นกันครับนกนินตวาท้องส้มคอดำ ใครที่มาดอยสันจุ เขาจะออกมาต้อนรับเราเสมอๆนะครับนกจาบดินอกลาย เราเจอพวกเขาได้ในหลายๆที่นะครับ นกจับแมลงหน้าดำคอขาว เขาจะส่งเสียงร้องมาแต่ไกล เจอพวกเขาที่ไรก็ต้องเก็บภาพความประทับใจมาเสมอๆครับ เจ้านกขัติยา ไม่คิดว่าครั้งนี้จะได้เจอ แต่พวกเขามาหากินให้พวกเราได้ถ่ายรูปกันแบบเต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มคาราเบลกันไปเลยครับ ชมภาพถ่ายของเขากันแบบยาวๆไปเลยนะครับ ชอบมากครับ นกขัติยาแห่งดอยสันจุครับ นกไต่ไม้ใหญ่ ไม่คิดว่าจะได้เจอนะครับ เจอครั้งนี้ก็ประทับใจกันไปสิครับ นกไต่ไม้โคนหางสีน้ำตาล ครั้งนี้เขามาไต่ดินนะครับ ดีใจที่เก็บภาพเขามาได้ครับ นกไต่ไม้โคนหางสีน้ำตาลครับ นกเปลือกไม้อยู่ไกลๆ ถ่ายมาได้ภาพเดียวเลยครับ นกปากนกแก้วหัวเทา ครั้งนี้เจอเขาแบบสูงๆเลยครับ นกเป้าหมาย หมาย target ของเราในครั้งนี้ เขาคือนกปรอดหงอนปากหนา เขาออกมาต้อนรับเราในวันก่อนเรากลับนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ภาพเขาซะแล้วนะครับ ดีใจสุดๆสิครับ ที่ได้ภาพเขากลับบ้านครับ ดีใจมากครับ นกปรอดหงอนปากหนาครับ น่ารักครับตัวนี้ครับ นกเสือแมลงหน้าสีตาล ไม่คิดว่าจะได้เจอเขาที่นี่เช่นกันครับ ดีใจสุดๆครับที่ได้เจอครับ นกขมิ้นแดงเกาะอยู่ไกลๆ ถ่ายมาได้ก็ดีใจสุดๆสิครับ นกปีกลายสก๊อตถ่ายยากที่น้ำหนาวถ่ายง่ายกว่านี้นะครับ นกปีกลายตาขาว อยู่แบบรกๆเลยครับ เก็บภาพมาครับ นกพญาไฟคอเทาตัวนี้มีความน่ารักมากเลยครับ ชอบเลยครับ นกโพลดกคางเหลืองเขามากินลูกไม้นะครับ นกตัวอื่นไม่กล้ามากินเลยครับ นกระวังภัยปากเหลือง ตัวนี้ก็ว่องไวเช่นเคยครับ นกมุ่นลกตาแดงเก็บมาหนึ่งภาพครับ แต่เขามากันเป็นฝูงครับ ตัวนี้เดาว่าจะเป็นนกจับแมลงสีฟ้าอ่อนนะครับ เจ้านกกระจ้อยวงตาแหว่งก็ออกมาให้เราเก็บภาพได้หนึ่งภาพนะครับ นกคอทับทิมบนดอยสันจุก็มีครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวดอยอ่างขางดอยสันจุของเราก็ขอจบลงที่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม